ทำเอาแฟนละคร จอมโจรดอกไม้ขาว เกาะขอบจอติดหนึบเอาใจช่วยผู้กองกิจก้อง พอยชนลวิทย์และบุษบา หนูเล็กทิตินันจนล่าสุดเดินทางมาถึง2ตอนสุดท้ายกับภารกิจตามล่าหาเหล็กไหลโกดปี เพื่อนำมาปราบหลวงเสวตต้นจักริดที่ทำเอาแฟนๆลุ้นแทบนั่งไม่ติดเก้าอี้ แถมยังฟาดความสนุกให้คนดูแบบจุกๆจนขึ้นแท่นละครอันดับหนึ่งในช่วงเวลา1 ทุ่ม กวาดเรตติ้งผู้ชมต่างจังหวัดไปที่ 8.353 Nielsen 15 บวกส่งผลให้เรตติ้งรวมทั่วประเทศสูงถึง 6.778 Nielsen 15 บวก ส่วน2ตอนสุดท้ายบุษบาและผู้กองกิจก้องจะสามารถทำพิธีตัดเหล็กไหลโกดปี มาจัดการกับหลวงเสวตได้หรือไม่ แฟนๆเกาะขอบจอรอลุ้นกันต่อในวันพฤหัสบดีที่ 13 และศุกร์ที่ 14 กันยายนนี้เวลา 1 ทุ่มตรงทางช่องวัน 31